สวัสดีครับ ครับ เช้านี้ครับอรุณสวัสดิ์เลยครับ พี่สาวบ่นอยากกินอาหาร ย่านออฟฟิศนะครับ ก็เป็นหมูทอดเชียงฮายนะครับ หมูทอดเจียงฮายของเรานี่ครับนี้เราใช้หมู3ชั้นนะครับ อันนี้ผมหั่น เป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะครับ บางคนอาจจะชอบหั่นเป็นยาวๆแบบนี้ก็ได้นะครับ 250 กรัมครับ อันนี้ผมใช้ไม่เยอะมาก กินเฉพาะมื้อเช้านี้เองนะครับ เดี๋ยวเราปรุงรสชาติของเจ้าหมูทอดของเราซะหน่อยนะฮะ นี่ใช้กระเทียมนะครับ กระเทียมสับ ละเอียดนะครับ ประมาณสัก 4-5 กลีบนะครับ นี้ชอบกลิ่นจะได้หอมๆนะฮะ แล้วก็ ใส่น้ำปลาลงไปครับ น้ำปลาก็สัก1ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ซอสหอยนางรมครับ ปริมาณหมูเรา ไม่เยอะนะครับ เราจะหมักครับ ก็มีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ประมาณ1ช้อน ชาก็พอครับ บางคนจะใช้ผงรสดี ผงชูรสก็ได้นะฮะ อันนี้เราไม่ได้ใช้นะ ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ พริกไทยครับ พริกไทยนี่กะเอา ชอบเยอะๆหน่อย เดี๋ยวคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันครับ แล้วเดี๋ยว เราหมักทิ้งไว้สัก อย่างน้อย 15 นาทีก็ได้นะครับ ถ้าใครมีเวลาก็ทิ้งไว้นานกว่านั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับ ส่วนหมูของเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปฮะ เราจะมาทำส่วนผสมของแป้งกันนะครับ แป้งนี่เราใช้สักประมาณ1ถ้วยตวงก็ได้นะครับ เราใส่น้ำเย็นลงไปผสมครับ เราคนนะฮะ ใส่น้ำเย็นลงไปผสมนะครับ คนให้แป้งเขาละลายนะครับ เราได้ส่วนผสมของแป้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทอดกันครับ นะครับ เรา นำแป้งไปผสมกับ หมูหมักที่เราหมักไว้เรียบร้อยนะครับ ค่อยๆนำลงทอดนะครับ ใช้ไฟกลางครับ ค่อยๆทอดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ พอ เหลืองน่ารับประทานแล้วก็เอาขึ้นเสิร์ฟกันเลยครับ นะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เมนูหมูทอดเจียงฮายครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ อร่อยไปเลยนะครับ ลองไปทำดูครับไม่ยาก ส่วนวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ